นี่ครับเราไปส่งออเดอร์ป้าบีต่อเช้าเช้า ส่งออเดอร์ป้าบีตอนเช้าครับซอยแปด เดินไปเรื่อยๆครับ ซอยสิบเอ็ด เช้ารับลมรับแดด ส่งหมูปิ้ง ออเดอร์นอกเราก็มีนะครับไม่ใช่ว่าขายแต่ออนไลน์ เดินไปเรื่อยเรื่อยออกกำลังกาย ได้กำลังด้วยเหงื่อออก เช้ารับลมรับแดดได้เห็นอะไร อากาศดีนะตอนเช้า สุดยอด นี่ซอยเก้าแล้ว เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวไปส่ง นี่นะร้านลูกค้าร้านกาแฟ นี่น้องคนเมื่อกี้ที่มาซื้อนี่ <laughs> ร้านกาแฟนะครับ สันหลวงที่เจ็ดมาอุดหนุนกันได้ครับ นี่ถึงร้านป้าบีแล้วซอยแปด ส่งหมูปิ้งครับ หนึ่งร้อยบาทครับขอบคุณครับ อ่าหมูปิ้งมาแล้ว <laughs> วิ่งวิ่งมาเลยนะวิ่งมาเลยนะ ไป เดินเสร็จส่งเสร็จแล้วกลับบ้านกันครับ ไปทำออเดอร์ต่อ เดี๋ยวเราจะ โพสต์ในไลน์กลุ่มนะไลน์กลุ่มกับ เฟซกลุ่ม นั่นแหละ เฟซกลุ่มแล้วก็ รอออเดอร์ลูกค้า ช่วงไลน์กลุ่มเฟซกลุ่มนี่มันจะยุ่งยุ่งหน่อยเลยอะ ลูกค้าจะสั่งเยอะมากสั่งเป็นละลอกละลอก ค่อยๆ ทำไปครับ เดี๋ยวค่อยหาพื้นที่ทำเลใหม่ ขายออนไลน์ก็ดีครับแต่ว่ามันจะออกช้านิดหน่อย แต่ก็ ดีคนละแบบได้อยู่บ้าน เดี๋ยวอาจจะขยับขยายไปข้างนอก เราจะปิดออเดอร์ให้ไวที่สุด เก็บมันกลับบ้านนอน แล้วก็ล้างของล้างของเสียบหมู จะเปลี่ยนแนวใหม่นะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเดี๋ยวตอนนี้เราต้องทำแบบนี้ไปก่อน โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ